ครับขอสโมสร
ก็สำหรับ การแข่งขันนะฮะโตโยต้าไทยลีกปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด นะฮะก็คือครึ่งฤดูกาลแรกเราตั้งตามหลักความเป็นจริง คือเราก็อยากจะจบที่ครึ่งครึ่งตารางบนนะครับของ
สามารถแข่งพรุ่งนี้ได้เลยนะฮะถ้าพูดถึงในเรื่องของความพร้อมนะครับ แต่ว่าแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ขับเคลื่อนเกมในสนาม
ขอบคุณครับ ก็ถือว่า ครับและท่านถัดเป็นไงครับเข้ามายังไงกับการที่เข้ามาสนับสนุนทีมสโมสรฟุตบอลซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการและรูปแบบการเข้ามาสนับสนุนจะเป็น
น่าจะพอทราบว่า ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ เป็นช่วงเวลาที่ดีงามมากเพราะว่าเนื่องจากผมเองนั้นก็ได้ทำ เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อโลโซดีนะครับ และผมเองก็ได้รู้จักมักคุ้นรักใคร่กับพี่แดงมาประธานสโมสรเนี่ยเป็น ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งเป็นพี่น้องกัน วันนี้พี่แดงชักชวนให้ผมเข้ามาเนี่ยผมโหยตัดสินใจเร็วมากก็เลยโดดเข้ามาร่วมแล้วก็เพื่อที่จะ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นก็คือสนับสนุนกีฬาฟุตบอล แล้วก็
รวมไปถึงคุณเสรีราภิวัฒน์นะครับจากงามแสงเอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับและ